เปิดร้านในห้างแล้วไม่อยากเจ๊งนะครับบัสมีเทคนิคให้ดู เดี๋ยววันนี้บัสจะมาบอกว่าเลือกที่ยังไงนะครับให้ได้ location ที่เฉียบสุดๆ การเลือกทำเลในห้างนะครับเคล็ดลับที่1ครับดูนี่ครับบันไดเลื่อนครับถ้าเราได้ location ใกล้กับบันไดเลื่อนที่ขึ้นมาเห็นร้านเรานะครับโอกาสคนจะเห็นร้านเราจะเยอะกว่าร้านอื่นครับอย่างล็อกนี้ครับที่เราเล็งๆไว้นะครับเป็นล็อกที่น่าสนใจมาก แล้วหลายคนนะครับคิดว่าร้านติดบันไดเลื่อนค่าเช่าจะแพงนะครับจริงๆไม่เกี่ยวนะครับค่าเช่าขึ้นอยู่กับตารางเมตรเท่านั้นนะครับพื้นที่ใหญ่พื้นที่เล็กนะครับเป็นค่าเช่าของห้างครับไปเดี๋ยวบัสพาไปดูอีกล็อกหนึ่งล็อกนี้เลยนะครับอยู่ตรงข้ามกับล็อกเมื่อกี้ที่เราดูเลยนะครับทำเลใกล้เคียงกันเลยครับแต่ว่าล็อกนี้เป็นล็อกที่ใหญ่กว่าล็อกที่ดูเมื่อกี้ 38 ตารางเมตรล็อกนี้ 120 ตารางเมตรนะครับเพราะฉะนั้นค่าเช่านะครับต่างกันที่คิดค่าเช่าต่อตารางเมตรนะครับเช่นที่นี่คิดตารางเมตรละ 1,000 หรือ 2,000 ก็คูณด้วยตารางเมตรเข้าไปก็จะเป็นค่าเช่าออกมา และอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับจะมีทำเลนะครับทำเลหลังห้างนะครับกับทำเลหน้าห้างนะครับความได้เปรียบของหน้าห้างเพราะตรงนี้เป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมคนเดินจากหน้าห้างเข้ามาถึงก่อนอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่เราจะเลือกครับย้ำอีกครั้งนะครับทั้งหมดนี้นะครับค่าเช่าเท่ากันนะครับคูณด้วยตารางเมตรเท่านั้นครับดังนั้นนะครับเจ้าของกิจการนะครับก็ต้องขยันมาสเกลดูครับทีนี้นะครับผมกำลังเลือก2ที่นี้นะครับเพราะว่าสัญญาอีกที่หนึ่งของผมกำลังจะหมดครับปกติเพื่อนๆนะครับมาสยามมาเดินสยามที่ไหนบ้างครับก็ถ้าเกิดบัสเปิดร้านย้ายจากสยามมาก็อย่าลืมแวะมาทานกันด้วยนะครับ